สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้มาหาความอบอุ่นอยู่เถียงนาใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยนางเอกยายสมเนะ
ดูเยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
ว่าสิมากินตอนอยู่ สวนใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ กุ๊กแดนกินจุ
ลูวิท คือตาแดง
เขาเซินแดนกินจุมาเป็นกุ๊ก
มันฮ้อนโอ้จะหนาจะตาตาตาแดงหมดผู้ใดเห็น
กาบ่แดงจังไดก็ไปโลกขนไก่ตากแดดอยู่พุ่น ตาพ่น
หลายมัน เซิร์ครับกันอยู่
นะ โลกขนไก่ใส่ไผ่ใส่ไอ้นี่เด้ นี่เฮาสิมาเฮ็ดไอ้ไก่ไต่น้ำ กับ อีหยังเกาะ ต้มไก่ สองตัว ทายไก่บ่ได้ดอกเพราะว่าจักเป็นหยังเด้อค่ะพี่น้องคลิปสาวเจยนี่ค่ะทายเฮ็ดเป็ดเฮ็ดไก่นี่ติดเหลืองเลยคันแม่นทายไก่ๆก็เลยทายใกล้ๆทำใครแน่แต่ทายตอนถือกระสอน นี่ เพราะว่าเมื่อคืนก็มาจับไว้
ทุกคนเห็น
ใหญ่ๆว่าพากันกินไก่ถอแล้ววะ มันหลายมันหลายแห้งแล้ววะ อุ้ย เอาอันนี้
โอ้มีคนบริการ
โอ้
ดำดำก่อนเลย
ลูกพี่ <laughs> โอ้ย น้ำลายเหรอ <laughs> ลูกพี่บริการเลยเอามาเดี๋ยวคอยเสียนี่เองคอยจังหูใจตาพ่น มาบ่เจ้าเอานี่คอยคอย
แสดงว่าดำผิดจังหวะบ่
เมื่อเจ้าดำพิจังหวะก็
เขาต้องให้เมียเขาต้องให้เมียเป็นผู้
ดำ
ดำ
ยังบ่ทันได้เตรียมอยู่
เอาขวดเข้าไปมันก็สมัครแล้ว
เห็ดไก่ เขาเห็ดต้มไก่เจ้าเห็ดหยังใหญ่
เฮ็ดสมจ้า
ไหนยกเบิ้ง อู้อีพอก่อยบักม่วง
ก่อ
อันนี้ต้มไก่
นสงการ
มือกินมือนี่ว่าใหญ่ๆว่ะ
จ้ามือกิน
อันนี้ต้มฝีมือสาวเจยอันนั้น ซาอุ ฝีมือเชฟแดนกิจุ ไก่ใต้น้ำนี่
ซาอุดิอาระเบีย
นี่
นี่เด้ก็ดี
ท่ามกลางธรรมชาติมื้อนี้อากาศเงาเงา ฮ้อน แดดบ่มีแดดบดแต่ว่าฮ้อนพี่น้องมื้อคืน ฝนตก2 เมตร ใส่เลือดลงไปแล้วมาใส่หมดแดงบัดนี้หมดแดงก็ไปโจกเอาน้ำหั่งไก่ๆนี่เองพี่น้อง กับตาทองบางหนึ่ง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมีทั้งไข่มีทั้งปีกเอ้ยสุดยอด ต้มเป็ดคือแสบเนาะ เฮ็ดเป็ดนี่ต้องเฮ็ดมือเดียวเฮ็ดมือแล้วก็เป็นลูกมือแน่น้อยๆห่างๆ
แซ่บ
จังเขาว่าจะมันสิบ่แหบกัน แต่หมู่เฮากินก็บ่แหบกันได้ล่ะ
พ่อบ่
อู้ตัวไข่มันใส่ให้เบิดเท่าๆ
ต้องกองนะ
แม่น เบิ่งไข่กับบางพอง ห้างเดียวน้อยๆเท่ากำปั้นพูดมาแล้วพระเอก บ่ข่อยโทรไปให้เรามา เพราะว่า บ่ต้องมาเฮ็ดอีหยังให้ยากเลยเพราะว่าถ้าแต่ถือกระสอนอย่างเดียวแล้วก็มาเบิ่งเฮือนงามใหญ่ใหญ่ใหญ่ๆมา โอ้
ไปพูด
ยาวเลยยาวเลยตรงมาตรงมา มาแล้ว
มาแล้วพระเอกยายเลิศมาแล้ว
<laughs> พระเอกเก่าพระเอกเก่า <laughs> มาแล้วเตรียมพร้อมกันแล้วก็แซวกันเล่น
บอกว่านั่ง
เบิ่งเบิ่งนางงามเลิกเบิ่งเขานางกิน เขานางกินเพิ่นน่ะนอนกินอยู่ผู้เดียวอยู่ซ้ำบ่ายๆอยู่ ตาโดยเจรจาเบิ่ง
ฮะ
เจรจา สาสาง
กินสามขวดแล้วตาท้อง
รักนะจุ๊บเจิม
แม่นทีมงานเฮา
ยังอยู่ขวด
ลังนะจุบๆเอ็มลอยนะโอ้ไอแมนแมนแมนตั้งแต่ไปหาบักย่างขอยเอาเสื่องไว้
แต่ละแสบมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินกินกินสมจะสิเลยสิได้กินข้าวตบตูด ถ้าตาพ่นไปซื้อ อันนั้นอยู่
ที่บ่แซ่บไปกินอย่างนอนล่ะ
ถ้าตาพ่นไปซื้อน้ำอารมณ์กับน้ำแข็งตาด้วย พี่นางพี่น้องเบิ้ง
พี่น้องเบิ่ง
อ่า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  อ่าอ่า อ่าคำยังไง เร็วๆ
แอลพี่หนา
อี
นั่นดิ
อืม
ลุงตีเห็นว่าเหลียวอยู่
โอ้ยรถแล่นหลายผู้ชายแลลิด อย่าฝ่าวกิน ขาหมูเขานำ
เป็นพวกเอาไว้ก่อนคุณป้าตัวพระคุณ
เออมีแต่คนหนาขาวๆเนาะขนาดตาโดยหนาดำๆยังขาว
โอ้โหเขาว่าหนาดำ เนี่ยมันจะได้
คนมันยังรอๆมาตัว
ได้มาสลองเฮือนใหม่เขาก่อนหมูเลยหมูเห่า แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้วตักเขาวตักน้ำ ตักแกง อันนี้ไก่ซาอุนะคะพี่น้อง
เอาว่าได้ใส่มีน้ำพริกน้ำหยังบ่นี่
บ่มี
บ่บ่บ่อุ้ยเอาถ้วยหน่อยมาเฮ็ดหยังตะป่นสิมาถ้วยแบงถ้วยเบิง
เอ้าลุงโสคือบ่มา
มามามาพี่น้องมา
ผมกินตอนเราเบิดดอก
นำบ่ได้
แซ่บ
แม่ละละ
ยายๆกินแซ่บๆคือหัวปลื้มใจ
คือของไงเล่า
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
อุ้ย
แต่ปาดไก่พุ่น ตับตัวนั้นก็มีตัวนี้ก็มีตับ มีตับคือถ้วยสี่ถ้วยมีตับสี่ถ้วย
มีคนที่ตับเป็นโต
ไก่นี่แม่ตับไก่สองโต๊ะมีตับสี่ตับ
ไป กินอันนี้ล่ะ
ไอ้อาบูเขามานี่
สิซับให้
มามา เด้อจ้าพี่น้องมากินเขาเพื่อนใหม่ใหญ่
โบคือบ่มาวะ
ๆมาที่เขาซาอุไก่ต้มไก่
เดี๋ยวจะเคิม
ยังกี่ไก่บ่ได้
นั่นเลย
อืม
ให้อะบุ
โอ้ยโทรศัพท์
พูด
หมดถ้วยของไผเลย
เดี๋ยวพี่น้องต้มไก่ก็อุ้มไก่มามา
ก่อนนี่นั่งเอ้าก่อน เอ้าก่อนให้ ตะพ่น
แม่นบ้างเขาลงตะเลยติด
บ่บังบ่บัง
ไปเลย จะบังจะคอยกับพ่อ
เราบ่มักพัดลม
เราบ่ถือเอาดอก
เราบ่มักแต่เราซื้อมาเราบ่ทันได้เปิดจักเทื่ออยู่
คือมาห่อไว้ซื่อๆก็โดยพัดลมบ่เคยเปิด
แกะออก
โอ้โห
เอาไปทางใดเบิด
บ่มันเฮ็ดต้นลูกต้นให้ลูก
นี่เอ้า
เฮ็ดได้
เราประหยัดประหยัดตัว ประหยัดเยอะค่าไฟหลาย
ถึงจะว่าเดือดมาหลายเนาะแต่ก่อน
ก็แล้ว
เดือดถึงจะว่าเดือดมาหลาย
เอาจากเรา
มาเนี่ย
ฮะ
เนี่ยพี่บอก
นั่งบ่
แล้วตอนนั้นที่
คือบ่มีเปิด
เขาเป็นมอม
เอาบ่กับบ่มาลากับบ่มา
มา
เฮ็ดกับม่วงให้ลูก
ลาไปรับโทรศัพท์
ตัดตะบูเขา
นั่นแล้วที่เขาพันรับโทรศัพท์
แต่มูโทรมา
โทรมาพอดีเลย
โทรมาเอาตกก่อนเลย
มาตกไปเลย
มวยออมหน่อย
บ่ตัดไป
เอาถั่วกระบะหน่อยเลย เออนั่นแหละใส่ดู
แต่ยังว่าเปิดชิมกระจกเลย
มอมหน่อยเลย
เนี่ยมันกินบ่ฮุงต่อสิบัดนี้เฮ็ดเนี่ยบ่ฮุงนี่
ก็บอกว่า
ไหนอะโบล่ะ
มองหาเบ
คุยโทรศัพท์ครับมึงว่าหรือคุย
เอาปุ๋ยเขามาซีสะเกต ไม่เขาสีแวนมาเรียนสิ
อืม
มาท่านแกเด้อ
น่าจะแก่
บ่ทันเขาไปบ้านเนี่ย
ผู้ใดก็มามาเร็วๆเร็วมาทัดแก้งเอาหูก็สิมาเยี่ยมสาวเจยก็ยายใหญ่ก็ยายเลิศ
มาทันแจ้ง
ไม่งั้นจะมาเยี่ยมช่วยสิ
มาช่วย
เล่นน้ำมาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำเข้ามานะ
เพราะว่าสิมาเล่นน้ำสงกรานต์จะมาบ่ได้โควิด
เออว่าพี่ว่าสิอยู่ใจ
หมู่เฮากับสังสรรค์แต่หมู่เฮานี่แหละที่หมู่เฮาอยู่บ้านนอก
เอาว่าบ่อยากให้นั่นเนาะบ่กักโต้ก็ซ้ำกักโต้เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี่แหละพี่น้อง ที่งานนี่บ่มีเรา มีแต่ของกิน
ไปละไปมันๆก่อนนะ
แซ่บเนาะ
ไก่อ้วนเนาะ
มันเหลือหลายตัวเลย
ไก่อ้วนไหมแต่
นั่นก็โดดแล้วว่าสมพอดี
คนมัก
ตัวเหลือมันหลายตัว
มันได้จับไปอยู่
เป็นรุ่นๆดีเดี๋ยวมันสิหลาย30กว่าโตเฮ็ดจังได
มันไข่อะมันไข่บูหูมันไข่เป็นไข่เทินกันอยู่แหม
จังซั่นแหละมันไกลหลาย มัน
ห้างก็มีอยู่มันบอกไปไข่ ผู้อยู่ในกองเพื่อนมันจักคนไรโตผู้ขาแม่มันสุด
บอกจอกปั้นดวงไปแล้ว
บอกเซฟเด้อ
บอกเรียบเดี๋ยว
เอาคือบ่กินข้าว
นั่งว่ะพาผัวตี
บ่เห็นอยู่
พี่เวฟเอาลูกเอา
เฮ็ดตัวนี้ดู
พี่เวฟ
มันแตกที่หน่อยเฮ็ดตัว
แตก
ผ้าสวย
พี่เวฟกูเด้เสียงรถมาแล้วเอาเมียไปใส่
ไว้เมียกิน
เสียงผู้ใดบิดมา
มา
หมูตั้งเลย มามามา
แย่แดง
เขาขี่รถเขามาเขาว่าบ่กล้าขี่น้ำเขาว่า
แม่นอยู่
แต่ก่อนหัวจะไหนอยู่จะไหนกินจะไหนบ่ ในไก่ที่ด้วย
มานั่ง
นั่งเลย
ซอย
ตอนนอนก็จะดูไป
นี่แหละเขาตอนนั่งเขาอยู่น้ำพอกล้วยคุมน้ำพอกล้วยดีกว่าเนี่ย
แต่แม่นเอาโบหยาแต่มานี่เด้
จางเล่าแล้วบ่กิน
หัว
พ่อบ่ค่อยกินของเดี๋ยวมัน
คิดจะโกกมันเห็นงานหลาย
ไปหุ่น
ต้องกิน เอาไป
มาแล้ว หัวออก
มาถือเลยโบเขา มามาเลยโบ
ครับตอนนึงเดี๋ยว
มีเยอะ
มันก็เอาไปเลย
บะมีเยอะบ่
มีเยอะ
ขอผ่าน
ของล่างเลย
โอ้สวัสดี
คนเห็นงานนั้นปั่นบ่ ก็เลยแล้วมาโฆษณา
นี่คือตัวนี้
อ้วนหนักไปอีกแล้ว
ใช่ไหมแกวไว้บ่เจ็บ
แดงมาแล้ว
หัวแก้วแหงกะบ่ดี
อย่าเลยแล้วเขาอีบ่ ว่าเขาอีบ่น่ะแบงในตะบด
แบ่งเอาน้ำแต่แบ่งออกไว้
เอาจานหนึ่งแรงไหวมัน ของนึงสำคัญก็ซ้ำนี่ตัวนี้มาอีกสำคัญนี่เลย
เป็นเบาเลย
ถึงที่มั่วใส่ไปบ่อยตรงนี้
แม่นว่าสิเป็นบ่าวได
แม่เป็นหยังน่ะแดง
มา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 
มอเตอร์ไซค์เขาบ่ได้ให้ย้าย
มาแล้วก็เขา
รถบ่มีลมนำปีดปีดอยู่
แล้วว่าน่ะที่นางน้ำเหล้ากอดมาเลยใช่ป่ะ
<laughs>
จากแผ่นแบต แล้วก็มีอะไร
กอดก็มวนกันเนาะย่างเป้เอเป็ดมาเลยก็ เบียงเบียงแบบเคยเล่นไฮโลวะ
แดง แดงจะมือดี
ไปยังหาหลังใส่หัว หันแขนใส่ นางเอากัน
บ่แล้วแทงจะมือดี
ต้มกันยับไปอีกทีละยับไปขุดอีกจังเลยตักอยู่วะ
ตั้งอีกตัวนึง
ต้มไก่ใส่มดแดง
ถึงอยู่
แล้วแทงให้โลแทงความเมียเจ้ามือเลย
ห่วย
ว่าแล้ว
มือแท้แท้มันจะมือหมดแล้วเนาะ
เพราะว่าเปิดแท่งเขาเจ้าของเปิดสินแท่ง
กระโป
บ่แม่นเขาบ่แม่นเขาว่าเปิดแท่งรถเปิดแท่งเนาะ
ว่าเปิดกระโป
เปิดสินเลยใส่ด้วย
บอกว่าเปิดกระโปงนะ
เปิดกระโปงบ่แม่นเปิดซิน
มีวับโหลดว่าจีให้เปิดกระโปงเพิ่นยังไง
โอ้ยหอยเห็น โอ้ย ไก่ยังมีแต่ตอน
มีสามหลังหลังอยู่กลาง
ตัวใหญ่ก็ตอนหลาย
โอ้ยยังวะ ก็นานมาแต่คอยใส่น้ำหลาย มาที่นี่ถ้าทอดกระโซแต่น้
ไอ้สองตัวตีตับเขาอ่ะ
ำที่ว่ะ
มันเจ็บเสื้อ
ตับอยู่นั่นล่ะ
เออนี่แหละ
ก็หูจริงนะ
ต้องว่าเหรอ
ตัวผูสองตัว ตัวเมียครับว่าหัน ตัวผูมันหลายแล้วมันตื้อ
ใส่ให้มาเลยก่อนปั่นคอเครื่องแอวไว้ก่อน
ไก่เลี้ยงบายเนี่ย
บ่คือเป็ดเลยเนาะที่พื้นกระเทียม
ไม่ด้วย
นี่กระจกว่าไป
บ่อยากไปคน
แม่เมื่อ
เขาวิเคราะห์
ของผมก็คือของมัน
อย่ามาว่า เนยกว่าของใหญ่
น่ะ
เออ
ไอ้คนลกหัวงอกไอ้จำมาก ไอ้หลาลกหัว
แม่ซื้อ คือเขานาหมอ เนาะ อืม คือกดแต่กดแต่ไปตะป่นตีเนาะ เนาะ
มันลงเป่าหน่ะมันก็เลยว่ามาตุ๊กจัง
แม่นอยู่
แข็งถ้าบ่แข็งอยู่บ่ได้หรอก
เนาะ
แข็ง
แม่นอยู่
ถ้าคนมาแข็งดูได้
อยู่บ่ได้หรอก
เอาละเอาอะบุ
อย่ามา
อีปอกกู
แล้วเราดีมานะ
เอาเป็นบาวตีบัดนี้
ใส่น้ำเป็น
ยายกินเร็วกว่าเดี๋ยวเลย
ตีวงไม้หันกล่องไม้ก่อน
กล่องไม้
ขาต้องเทินกันจะไม่เสียบเนาะลาบุ
จังหลายอ่ะสวยตอนหลายหลาย
เขามีคนกินเนาะ
แต่เขาก็บอกกินตอนเขาสดแต่หนัง
สะน้ำเนาะ
ว้าไปหยังเขาสิบ่กินตอน
ลำน้ำกินตอนนะคืออะไร
ตอนเขามา
กินเบิร์ดแต่บ่
กินแต่น้ำน้ำจุ่มตอนเลยผม
ตอนคนมาหลังกันได้เนาะ
เอาเรามาอยู่เราบ่บวก
สิได้เตรียมนั่นเตรียมนี่เนาะ
บ่ของเฮา
อันนี้ไหม
บ่ของเฮามีแต่ข้อ
แม่เอาของเหนียวมาให้
ที่
ไอ้ที่ด้วยแล้วว่าของหมู่เฮามีแต่ข้อว่า
กับตีน
กูละหาคุยเอามาให้
หัวเขา
แม่มาพี่ป่ะ
มันเป็นจังไดอันโบ
เสียบเสียบ
ครับ
ว่าเขาแม่มาพี่
เขามาอยู่
ส้มไหมเอากุดเสียบเด็ดพี่จุ
มื้อเช้าก็ไปเห็นบางอันก็จะกิน
เขามาแยกอยู่คือวันนี่
ไหน
นั่น
ไปกินอยู่เฮือนว่ะ
แยกของลิงเนี่ย
โอ้ยกินข้าวกับหัวหมูไปกินเป็น
กูกระสิง ไปทางเส้นไปเส้นราศี
เข้าราศีสไล บ้านเพิ่นอยู่หั่น
โอ้ย
ก็ปากก็ติ้งเลย
เขาอยู่บ่
ไปกินของแขกเพิ่น
ตอนไร้บ้านนี่บางหัวยังเนาะ
ข้าวกินก่อน
อยากเขากินไว้จากที่อยู่บ่ปากว่ะ
บ่
อีพอเฝ้ากินได้แม่ให้กินแต่ซับปลาแดกด้วยกัน
ปลาแดกกับพี่มันบ่ทำให้พ่อเถื่อ
จะซื้อมาเนาะ
จับมันยำได้กะ
เขาบอกให้ซับอ่ะเขาบอกหมูกินหมอเขาบอกให้ซับไปขายให้มันบอกซับ
ถ้าสั่งบดอร่อย
บดบ่แซ่บ บด
แต่เครื่องบด
เป็นไปยังคือกันล่ะครับเนื้อหมูเนื้องัว
มัน
หันน้ำงานหันใส่เครื่องบดนี่แล้วเลยเอามาละ
บางเทื่อบางเทื่อ
เลย
บางเทื่อมันบ่ขาด
คือ
มันจืดเนาะ
มันเป็นจังได
เครื่องของเขากับเครื่องของเขาบ่คือกัน
มันบ่มีขี้เขียง
แม่นเอายังไงคือมันบ่แซ่บ
เออ
ก็โดย
รสชาติประพานบ่
ว่า หาเวียดนาม
ถ้ามันมีขี้เขียงนะโอเค
เอามาเอามา
แต่ก็หายเลือดขา
บ่เอาเราไปเคลียร์พวกเขา
ก่อน นี่ล่ะก่อนนะบุ
แล้วเหลือก็ยังอยาก
เขาไปกินที่ไก่ไปเคลียร์พวกเขา
ก่อนแม่
เคลียร์ตัวพวกเขา
ถ้ามีคนจะพูดพูดเยอะ
เบิดบ่มาสั่นไว้นะว่า
แล้วมาก่อนกันแน่ปะเตี้ย
บ่ได้งัวเพิ่ง
ว่าป้อนแม่ป้อนแม่
สกิดก็กับกับที่มาได้ก็แล้วมาเนี่ยมึงว่าเตี้ย
ย่านกินมาด้านเพิ่น
อันหลังใครเมียอยู่
กุ้มตัวมาจะตอน ข้อมันกับบุกเอา
เดี๋ยวจะตัว
กวางกับไฟกวางไก่มันเขา
จะตัว
ใครเขาจับก็ได้
จานมาเดี๋ยวเอาจานมา
ด้านไหน
เอาจานเจ้า
ว้าย
เอามามาเยอะมาเยอะ
3 เดือนก็3 มือนี่นะ
ใส่เสือไว้
อย่าให้มันกินหลายตีนเนาะจะเรียกพวกเนี่ยเขา
หมูก็ควงวะ
พวกเบิ่งค่ะเราไปเคลียร์แป๊บๆมือแล้ว
ต้มซุปเปอร์แซ่บ
กินแล้วครับยังไงนะไม่หยังแวบแวบอยู่
บอกเกียร์เขาว่าจะตกให้ฟัง
ไม่หยัง
มันอยากคุณก็เลยตี
คอยฝันคอยไปท่าสี
ที่เขาไปบอกลงฝัน
บ่เป็นหยังฝันตัวนี้คอยมักอยู่
นา
คอยท่าสีเมียคอยเว้อตื่นท่าอยู่นี่นะ ท่าเลยนี่เหรอ
ผักก็หัวตัวละ
นา
อุ้ยบุกเพิ่น
เออ
โบ้
มันท่าสี
ถ้าสีเมียอย่าขวาง
ท่าสี ตัวเมียอยู่อยู่
มันท่าสี
โอ้ยอย่าหัวชาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยตลกโปกห้า
เขาท่ามันท่าสีหลายมือโพดมันก็ละเมอท่าสีท่าสีมันเขาแก่
อืมโอ้ยเนาะ
แล้วมันยัง
เปิดกล่องสิ
ตลกตลก
ตลกตลก
ขัน
สีอ่ะบุ
จะมาเขาได้
มาเด้อพี่น้องทั้งแซ่บทั้งมวล
แมน
ควันจะเบิดมือเลยนะ
ทั้งมวลทั้งแซ่บ
พวกอยากหลายคนหลาย
พูนทางพูน
โอ้กิน
อีกมุมหนึ่งเล็กหน่อย